เนาะพี่น้อง เอ้า เพิ่นได้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เออ จับความกลุ่มมันพุ่นเด้
เอาขึ้นเฮ้ย หนึ่ง สอง สาม ปลาค่อใหญ่โตแทน
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอา กำลังสิสอนพี่น้องเอ้ย บ่มีขากล้อง เดี๋ยวสอนขึ้นใช่เฮ้ย โอ้ย เอาโทรศัพท์ไว้ก่อน สบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเอื้อกำลังสิลงน้ำ ลงไปติดตามชมอยู่กลางหนองเลยพี่น้อง เพราะว่า <coughs> ว่าสิไปสอนกบกับนางละมอน แต่นางละมอนน่ะไปบุญ ก็เลยว่าพากันมาตึกแห บัดทีนี้อยู่หนอง โอ้โห สมบุกสมบันเลยเด้อ อย่าล้มกันละกันนะฮะ
โอ้ย ช่ำนี่แล้ว
เออ เออ โอ้ สี่สหาย พี่โตเฮ็ดหยังเฮ้ย นี่ มีแต่ผู้ใหญ่ๆ ใช่เฮ้ย เอามาเบิ่งนี่
คนน่ะมีแต่ผู้ใหญ่ๆ แต่ปลาน่ะมันบ่ใหญ่พี่น้อง
ใช่ ได้กบสองโตเลย เฮ้ย เองเด้อเฮ้ย ตัวหนึ่งอีสิผัดเผ็ด
ไม่ได้ กะโตสิผัดเผ็ด โตกะสิเอาหยัง กบกะผัดแต่บักพริกน่ะ
บ่
เออ มันยังเผ็ด
กบผัดเผ็ดเถอะ อันนี้เฮาสอนแล้วมันบ่ได้ นั่นเฮ้ย มาแล้วเฮ้ย
บ่าวจิ๋วเพิ่นว่าเพิ่นตึกแหมื้อนี้เพิ่นสิกินลาบแลว แต่ว่าปลาน่ะเฮาสิเอา
<laughs>
เพิ่นสิลาบแลวเด้
มันคือย้อนแสงแต่ มื้อนี้นะลงนี่หนองเจ๊คำ
เออ บุญใช้เฮ้ย
เอ้า เฮือนหิน
เออ ไป
หนองบัวท่า
หนองบัวพร้อมเนาะ
เอ้ย
ห้วย เจี๊ยบบ่ไปเฮือนผู้สาวบ่เฮือนหิน
เอาผู้สาวได้ใช่ว่าเขาเอาผัวเลย
จักแหละก็เว้าไปนี่แหละ มันหักมี มันสิมีแต่ผู้เดียวเฮ้ย สาวน้ำปอกน้ำปั้นแถวมันน่ะ
ขนาดบอกอ้าว
ไปเท่าได๋ปานเธอสิพลาดที่น้ำปั้นน่ะ
เนาะ
เออ
เฮ้ย ถึงแล้วนะแฮะน่ะ
เขาก็ยังเว้าอยู่จีบผู้สาวน่ะ ชัดโตเป็นแสน แต่คู่แข่งนะ คันจีบเมียเขานะ คู่แข่งนะมันมีแต่ผู้เดียวเท่านั้น
นั่นน่ะบ่ ปูเนาะ คันแม่นจักว่ากบจักว่ามีบ่จักนะ ฮูกระปึงอยู่นะ <coughs> มันบ่เฮ้ย
โอ้ย บ่มา
แน่ บ่ได้จำจิ๋ว
มา สิไปไล่ให้ อ่ะ โตถือ
มา เฮาถือ
โตสิถือข้างใด
กบสองโตได้พี่น้อง
ปลา ปลา ปลา
ไป
ไปเอา
เองนะอย่ามันไปเด้
มึงย่างดีๆ มึงสิได้กินบาดเดียวมึงพลาด
เทสผมหัวเลย
เอ้า บ่เอาของเว้ย จัก มันออกพี้เฮ้ย ไม้หลาย อู้ ไปตามไปหาอันน่ะกบเนาะ นั่นไปเลยเฮ้ย มันบ่ได้ออกนะเฮ้ย อาจ โตแบกขึ้นแล้วนะเฮ้ย มันเบาแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิโชว์พลังให้บ่จิ๋วเบิ่ง
เหี้ย
อุ้ย
คือโตใหญ่แท้จิ๋ว บ่เอากะย่า มันใหญ่โพด
นี่ปลาค่อใหญ่เฮ้ย มาแม่
ไปแม่จิ๋ว
บ่เชื่อดอก เอาเลย
ไปตึกกวมนะแม่
ไปเด้อแม่เฮ้ย
งม
ตึกกวมนะแม่
มา
ไป
รถ รถ
โอ้ย
งมกันปลาค่อเลย ขอแต่อย่าเป็นปลาดุก
อุ้ย เกือบไปแม่กบแม่ ไปแม่จิ๋ว ไปแม่จิ๋ว
เจ้าเขาฮู้อยู่บ่อันนี้นะ มาลง
<laughs> เจ้าบ่ฮู้ เจ้าไปบุญ
ใส
อยู่ในแหพุ้นน่ะ บ่แม่นโตส่ำแขนโตนั้นบ่จิ๋ว
ปลาค่อหรือปลาดุกเฮ้ย ปลาเว้ย เอาเลย บ่หันตั๋ว
เฮาสิตั๋วเฮ็ดอีหยัง เอาตั๋วโตเฮาก็ได้กินปลา
เอางม งม งม เฮ้ย งม
มันดิ้นโตดบ่เฮ้ย
ลุ้น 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 ลุ้นพี่น้อง
บ่ ปลาน้อย
อีหยังเฮ้ยโตกะ
เห็นอยู่
ปล่อยไว้หรือบ่ เอาดีๆเด้อเฮ้ย เอาดีเด้อจิ๋ว
โอ้ย มันมีแต่ขอนเฮ้ย มีแต่ฉลามเฮ้ย ฉลาม ฉลาม
ตึกกวบไว้อีกอันชั้นหนึ่งไปเด้อเฮ้ย
บ่ นั่นน่ะ
บ่
มันตึ๊ดๆๆอยู่นะ
บ่ ติดตามติดๆพี่น้อง
ไล่ใส่หน้ากันอีก
ปลาค่อใหญ่บ่
เอาเลย ลึดๆ ลึดๆ
มันไปแล้วบ่เฮ้ย
ปลาจีนนะ
เอ้า ปลาจีนมันก็ต้องเห็นแล้วหวา
เด้นี่
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว โตใหญ่บ่
โตใหญ่บ่
โอ้ย ใหญ่แล้วเฮ้ย เห็น
โอ้ย ปลาจีน
บ่แม่นดอก
งม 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 งม
เอ้า มันสั่น
ดึดๆ แม่นของมันอยู่ นี่แล้ว
ปลาจีนเด้ อ้าว มีลุ้น มีลุ้น พี่น้อง มีลุ้น
คือบ่เห็น
นะ
บ่ห่านปลาจีนเด้ บ่ห่านตัวเลย
โอ้ย ปลาจีนคือสิอันนั้นแท้ เฮาย่านปลาค่อนะ
ปลาค่อหม่องหนึ่งเฮาจับเต็มคำ
ปลาค่อใหญ่บ่ะ
ไสมันบ่มีน่
ปลาค่อใหญ่ไอ้จิ๋ว
เอาขึ้น
เอาเลยปลาเว้ย บ่มีน่
ะ ปลาจีนบ่
ปลาจีนแล้ว
ไปหลอนมึงก็
เออ คันบ่งมบ่ได้ หนึ่งมีแต่ฉลามปานนี้
ได้ ได้ เป็นหยัง
โอ้ย นี่แฮงก็ได้
<coughs> มีแต่ว่าปลาค่อใหญ่
โอ้ย ปลาค่อใหญ่
เจอปลาค่อใหญ่จิ้วแล้วบ่ให้เอาขึ้นโลด
เอาคือต่ำพุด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 
เอาได้เฮา
ปลาจีนก็ต่ำ
เฮ้ย ไปเบิ่งดูเฮ้ย ทางสลามนะ
เดี๋ยวเฮาสิไปไล่ให้ที่กวนๆ อีกก่อนนะนี่ โอ้ย มันออกนี่บ่จัก
มันขาด มันออกนะ มันมีปลาค่อใหญ่ได๋
ปลาค่อใหญ่ปีนั้นแหละจิ้ว
บ่ มันไปแล้วบ่เฮ้ย
โอ้ มันบ่ไปเด้อเฮ้ย ยังเลี้ยงลูกกระป๊อบอยู่ได๋ เห็นอยู่ได๋ ไปพี่น้อง จังหน่อยมาติดตามนำกันเบิดสุขุสุคน นี่เต้นโด่งโลดพี่น้อง ถ่ายนำก็บ่ทัน
เอาเหล็ก
ไปเตรียมเขย่า
มันขาดมันมุ่นก็แค่ที่เชื่อมอีกโลด
เตรียมเขย่าให้ซุมนี่ตึก ในอัน <coughs> ผักอิหยังก็ มีอยู่เฮ้ย
บ่หาอูดมีค้อนก็บ่บอกเฮาเด้
ค้อนบ่นะฮะ
มันมีแต่ได้มาค้อน
เอาไปเตรียม เตรียม
เตรียม เตรียม เตรียมเฮ้ย
ไล่หนีแล้วก็ไปไล่ค้อนนะนี่
เด้น่ะติดอยู่จิ้ว
เบิ่งเฮาสิปลดให้ เฮาบ่เอาดอกค้อน
กูบ่ไว้ใจ เริ่มบ่ไว้ใจแล้วเดี๋ยวนี้นะ มันจะปลอดภัยนะ ก็มึงไม่ปลอดภัย
คือมันจังใดจังใดอยู่บ่
เออ ทะแม่ง ทะแม่ง
เอาเตรียม เตรียมจิ้ว พี่เฮ้ย มาข้างพี่จิ้ว ใช้หมออาจ คือบ่มีสมออยู่บัดนี้ เอาหื้อเลยเฮ้ย หื้อเลย ว้าว
คือบ่เต้นวะ
เอาตึกจิ้ว
โอ้ย
อิหยังเฮ้ย
ตายหลอนมึงเอ้ย
อิหยัง ขอนไม้
โอ้ย ขอนบักใหญ่เลยผู้
ขึ้น ผู้ อันน่ะเสา
โอ้ หอยก็หลายเนาะ
เก็บเอาหน่อยก็เฮ้ย
บ่
บ่อยาก
พูดป่าแล้วเริ่มไปอยู่เจแล้วเฮ้ย
เออ เดี๋ยวเฮาสิไปไล่ให้
หนองปลาทาบ่มีกบบ่เฮ้ย อยากได้กินกบ
คันได้ปลาได้เลย
เอาคือเก่า
<laughs> มาตึกกบ มันบ่ได้ตึกปลา
โอ้ย สิแฮบ่ไปเลย
แฮนะมันอยากน้อยโพด บ่สิไปไล่
เรียกว่าแฮน้อยพุ่นโอ้ย
ไปพี่น้องไปเบิ่ง ถ้าเบิ่งบ่อนบ่าวอาจเพิ่นไล่ มันสิออกมาบ่ มันคือบ่แจ้งเท่าใดกล้องก็ได้ <coughs> อย่าไปอีกอยู่ โอ้ย โอ้ เฮ็ดแล้ว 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 คือบ่เต้น ปลาค่ะ ขึ้นมาวิดแม่เฮ้ย โตแฮงอยู่นะ <laughs> บ่รอด <laughs> บ่ออกบ่จัก
โตเฮาถืกอยู่
ถืก ฮะ โตหนึ่ง เออ นี่
ออกแล้วจ้ะ
โอ้ เข้าตา เฮ้ย ใช่ อุ้ย สมว่าได้โตหนึ่งอีหลีเนาะ
อ้าว
ตึกเข้าไปอีกด้วยนะ หมกสลามนี่นะ
ไปเอาคอนมันออก กาบมันก็อยู่เนาะ
โย่ นี่ ไป เอ้า จักหน่อยบ่าวเอื้อสิไปลองเบิ่งหนองปะทา เทื่อว่าหมาน <laughs> มา
กรรไกรก็ถืกหักบาดเดียว ลบเลย
ได้ปลาพอกินอยู่บ่เฮ้ย
เอาที่เผลอหั่นนะ
ปลาจีน ปลาขาวมัน ไป เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิ ยังเฮ้ยวึด
ต้องใช้ปลาค่อใหญ่
เอาอีกแล้ว บ่าวเอื้อสิเอาโทรศัพท์ขึ้นไว้ก่อนพี่น้อง จั่งสิไปตึกของปะทาเบิ่ง
เอาพี่น้อง เอา เพิ่นได้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เออ จับคมกลุ่มมันพุ่นเด้อ
หมูจกแล้ว จกแล้ว เอาคืนเฮ้ย หนึ่ง สอง สาม ปลาค่อใหญ่โตส่ำแขนนี่ปะทา
เฮ้ย
งู
โอ้ย โอ้ย เอา นี่ สิใหญ่หยังเด้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 นี่แหละนี่
นี่ หมานเติบเด้อเฮ้ย ย่างซื่อๆก็ได้
ฝีมือของบ่าวเอื้อ
ย่างซื่อๆก็ได้
ฮะ
หมาน
ยังระเบิงนะ
นี่แหละตัวมันเลี้ยงนะ
เอาตัวใหญ่มันคือบ่ได้วะ
ตัวใหญ่อันรอบก่อนนะ
บ่ย มื้อวานเขาสอนเต้นตึ้งๆ มีตัวใหญ่
เออ โอ้ย มีบ่เลยนั่นน่ะ
ใช่นี่แหละ
หักคอโลดนะ
หักคอโลด
หักคอปลา
โอ้ ดังกับกับ
เออ จับมันโตอยู่
อุ้ย มันได้สีช้ำ น้อยกว่าแน่น่ะ ปลาค่อตัวน่ะ
หัวโปเด้ อ่ะ ดูกล้องเลย
ถึงสิใหญ่ก็อย่า เราบ่ได้ใช้งาน
<laughs>
โอ้ ไป ไป เดี๋ยวเฮ้ย ปลาตัวนึงนี่ พอดีบ่าวเอื้อไปย่างตรงนะพี่น้อง พอดีได้
เอาแบบ
เหยียบปลาค่อดินต่ำๆ
เจอ แล้วก็เลย ตัดหน้าน้ำนี่
มาเฮ้ย ก็เลยเหยียบปลา ก็เลยอันบ่าวเอื้อก็เลยอันนี้อยู่ไว้เนาะพี่น้อง ก็สิไปหนองใหม่บัดนี้พี่น้อง ไป ไปเบิ่งหนองปลาทา ตึกเอากบ
มันลอยกลางมองบ่จัก
ลงหนองปลาทาพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวตึกบ่ มาสอนก็สอน สอนเบิ่งพี่น้อง หนองนี่บ่ได้จักโต
แม่ตัวนี้หมอชื่อด่างละพัน
ไป
ป้าว่าอยู่โรงงานมันก็ร้อน
ไปพี่น้อง พอละ ค่ำแล้ว ตะเว็นใกล้ตกดินแล้วพี่น้อง นี่
แบก
ว้าว ปลาจีน ปลาจีน ปลาค่อ กบก็ได้สองโต ไป เมือ เอ้า หมอนี่ ปลาใหญ่
บีแข้ง
เสียบีแข้ง นี่เบิ่งก่อน เอ้า
บ่เชื่อว่าเดี๋ยวนี้
อาบน้ำ
ว่าจิ๋วเทให้ดู ยาฮู เป็นไดแล้วพี่น้อง ปลาค่อใหญ่นี่ ปลาค่อใหญ่บ่าวจิ๋วนะ ปลาค่อใหญ่ปลอม <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง หมู่เฮาไปตึกแหกันจ้ะ
เฮ็ดกินอยู่นี่บ่
โอเคพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนละกัน บ่สุขสุขคนเนาะ
แล้วจะมาพบกัน
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน ปลาค่อบ่าวจิ๋วนะ ปลาค่อปลอม